ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
สสสสัตว์วิญญาณช่วงชิงขั้นสี่นี่มันล้อเล่นอะไรกัน จะจะเจ้าเป็นแค่ขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิด ขั้นที่แปดสามารถพิชิตมันได้อย่างไร ข้าแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิด ตอนนี้ถึงเวลาเจ้าตอบคำถามของข้าแล้ว เจ้าเจ้าอย่าหวังข้าไม่มีวันบอกเจ้าเด็ดขาด ลูกชายของข้าโค้งคำนับหลู่อี้แล้ว หากข้าทรยศหลู่อี้ลูกชายของข้าต้องได้รับผลกระทบแน่ นั่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า เนตรศักดิ์สิทธิ์หงเหมินควบคุมจิตใจ นั่นน่ะนี่นี่มัน ปางซื่อหยวน การลอบสังหารข้ามีใครสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหรือไม่ พระพระผู้สมรู้ร่วมคิดคือหลู่อู ข้ามีหน้าที่สังหารเจ้าส่วนเขาจะคอยให้การเท็จหากข้าถูกต้องสงสัย เฮ้อ ก็ไม่ต่างจากที่ข้าคาดไว้ งั้นตอนนี้หลู่อูอยู่ที่ไหน เมื่อเมื่อวานนี้หลู่อูเดินทางไปพบพพ่อของเขาที่ฝ่ายเซียนเขาจะยังไม่ไม่กลับมาในเร็วๆนี้ ลู่อูไม่อยู่นับว่าโชคดีของเขา ปลด เออจะจะเจ้าเจ้าทำอะไรกับข้า เชิญลงไปหาคำตอบในนรกซะ อ้าททำไมข้าถึงต้องมายั่วยุตันหยุนด้วย ปางซื่อหยวนตายไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงหลู่อู่เท่านั้น แต่ข้าไม่รู้ว่าหลู่อู่จะกลับมาเมื่อไหร่ ข้าไม่ไหวที่จะรอเขาตลอดเวลา ข้าจะกลับไปสาขาหลอมโอสถแล้ว สามวันต่อมาวังใหญ่สาขาหลอมโอสถ ศิษย์ตันหยุนขอพบหัวหน้า ภายในวัง นายหญิง หวนเต๋อ พวกท่านได้ยินเสียงอะไรจากด้านนอกหรือไม่ ข้าได้ยินมันช่างคล้ายคลึงกับน้ำเสียงของตันหยุน อาจเป็นเพราะเราพูดคุยถึงตันหยุนมากเกินไป ก็เลยคิดไปเองละมั้ง ไม่มีทาง พวกเราจะคิดไปเองเหมือนกันทั้งสามคนได้ยังไง ศิษย์ตันหยุน ขอพบหัวหน้า อ่ะอ่ะมิใช่การคิดไปเอง นั่นเสียงของตันหยุนจริงๆ ตันหยุนยังไม่ตาย ตะตะตันหยุน เจ้าคือตันหยุนจริงๆหรือไม่ ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ผู้ดูแลเฉินเป็นข้าจริงๆ เด็กดีของข้าช่างดีเหลือเกิน เจ้ายังไม่ตาย <laughs> หัวหน้าเห็นหรือยังตันหยุนยังไม่ตาย เขากลับมาแล้ว <laughs> อืม ข้าเห็นแล้ว ตันหยุนจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้ารีบเล่ามาเร็วเข้า รายงานหัวหน้า ในวันนั้นศิษย์กำลังฝึกฝนอยู่ในหอมิติเวลา แต่จู่ๆศิษย์ก็ถูกลอบสังหาร จนบาดเจ็บสาหัส ภายใต้ความสิ้นหวัง ศิษย์ได้ใช้สมบัติป้องกันระดับสูงชิ้นหนึ่ง จึงทำให้ศิษย์หลุดพ้นมาได้ในขณะที่หอคอยระเบิด ตันหยุน ในเมื่อวันนั้นเจ้าหนีมาได้ ทำไมเจ้าถึงเพิ่งมาปรากฏตัวขึ้นตอนนี้ ในตอนนั้นศิษย์บาดเจ็บสาหัส และกลัวว่าจะมีคนซุ่มโจมตีอยู่อีก ศิษย์จึงเลือกหนีไปให้สุดทาง หาที่ปลอดภัยเพื่อฟื้นตัว ซึ่งในตอนนี้ศิษย์หายดีแล้วจึงกล้าออกมา เจ้ารู้หรือไม่ ในวันนั้น มันผู้ใดลอบโจมตีเจ้า รายงานหัวหน้า ผู้โจมตีศิษย์ในวันนั้นคือผู้เฒ่าสาม ปางซื่อหยวน ในตอนนั้น วันขึ้นหอคอย ปางซื่อหยวนเสียหน้าอย่างหนักเพราะศิษย์ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะบ้าบิ่นลอบโจมตีศิษย์เช่นนี้ หัวหน้าต้องคืนความยุติธรรมให้ศิษย์ด้วยนะขอรับ ว่าแล้วต้องเป็นมัน ไอหมาแก่ปางซื่อหยวน ไม่แปลกใจเลย ว่าวันนั้นมันไม่มาในวันที่นายหญิงเรียกผู้อาวุโสทุกคนมาพบ เพื่อเค้นหาความจริงว่าใครโจมตีเจ้า เฮ้อ น่าเสียดาย มันชิงตายไปซะก่อน มิเช่นนั้น ข้าจะทำให้มันกินเดินไม่ได้เลย เอ่อ อ่ะ ว่าไงนะ ปางซื่อหยวนตายไปแล้วหรือครับ เรื่องนี้เป็นไปได้ยังไง <laughs> เล่นละครเก่งที่เป่งไงพระเอก เมื่อสองวันก่อน ปางซื่อหยวนถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในถ้ำโดยลูกศิษย์ของเขา ข้าจึงไม่สามารถคืนความยุติธรรมให้เจ้าได้ ปางซื่อหยวนเสียชีวิตได้ไม่นาน ตันหยุนก็กลับมา หรือว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเขา เสียดายชะมัด น่าเสียดายจริงๆ ที่ข้าไม่สามารถเห็นปางซื่อหยวนถูกลงโทษด้วยตาตัวเองได้ ความจริงที่คาดข้าเป็นผู้สังหารปางซื่อหยวนไม่สามารถเปิดเผยได้ ข้าจึงจำเป็นต้องเสแสร้ง เอาละ พักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน ตันหยุน เจ้าสามารถขึ้นไปยังชั้นที่เก้าของหอคอยมิติเวลาแห่งการบ่มเพาะที่ดีที่สุดได้ ข้ายังไม่ให้รางวัลเจ้าเลย เจ้าต้องการสิ่งใด ตราบใดที่ไม่มากเกินไป ข้าสัญญาว่าจะหามาให้เจ้า เรียนหัวหน้า ศิษย์ไม่มีสิ่งใดที่ต้องการ หากท่านต้องการให้รางวัลจริงๆ ท่านให้รางวัลแก่ผู้ดูแลเฉินเถิด เพราะหากไม่มีเขา ศิษย์ก็คงไม่มีดังทุกวันนี้ ผู้ดูแลเฉิน ดูแลข้ามาตลอด ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะตอบแทนเขาแล้ว เอ่อ ต-ตันหยุน ไม่ง่ายเลยนะที่หัวหน้าจะให้สัญญาเช่นนี้ เจ้าอย่าพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ไปเลย โปรดหัวหน้าจงเห็นด้วย ตกลง ในเมื่อเจ้าต้องการเช่นนั้น หัวหน้าคนนี้จะทำตามที่เจ้าปรารถนา ชิงเฟิง เนื่องจากปางซื่อหยวนเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้จึงมีตำแหน่งผู้เฒ่าว่างเว้นหนึ่งที่ ข้าคิดว่าเจ้าควรจะรับช่วงต่อ เอ่อ เอ่อ อ่า นายหญิง นี่มัน ข้า ข้า ข้าไม่มีคุณสมบัติ อ่า ชิงเฟิง เจ้าอย่าปฏิเสธเลยนะ อย่าทำให้น้ำใจของตันหยุนเสียเปล่าสิ ก็ได้ ขอบพระคุณนายหญิง เอาล่ะ ตันหยุน เจ้าลงมาเถอะ ในเมื่อกลับมาแล้ว จงตั้งใจฝึกฝนให้หนัก อย่าทรยศในสิ่งที่เรามอบให้เจ้า ขอรับ เอาล่ะ ตอนนี้พวกเจ้ามีหนึ่งเรื่องต้องทำ การแข่งขันใหญ่ของทั้งสามนิกายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เหวินเต๋อ เจ้าจงไปแจ้งผู้เฒ่าทุกคน ชิงเฟิง เจ้าจงกลับไปที่สวนสมุนไพรเพื่อเลือกศิษย์แรงงานมาเข้าร่วมการแข่งขัน หัวหน้า การแข่งขันใหญ่ทั้งสามนิกายควรจะจัดขึ้นในอีกสองปีต่อจากนี้ไม่ใช่หรือ ไฉนจะเริ่มเร็วขึ้นเร็วๆนี้ล่ะ พอมีบางอย่างเกิดขึ้นภายในดินแดนแห่งนิรันดร์ ดินแดนลับจึงเปิดขึ้นก่อนเวลา ดังนั้นการแข่งขันใหญ่ของทั้งสามนิกายจึงต้องเริ่มก่อนกำหนด นายหญิงทาสเฒ่าต้องการเลือกตันหยุนได้หรือไม่ ย่อมได้เพื่อให้เขาได้เห็นอัจฉริยะของนิกายอื่นเสียบ้าง เขาจะได้ไม่เย่อหยิ่งและหยุดนิ่งอยู่กับที่ ขอบพระคุณนายหญิง ขอบพระคุณจริง สวนสมุนไพรวิญญาณ ศิษย์น้อง ศิษย์น้องจงอู เจ้ามาที่สาขาหลอมศพเพื่อเจอผู้ใดงั้นหรือ เฉาปิน มีข่าวลือว่ามีศิษย์น้องจงอู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับศิษย์ชายคนหนึ่งตอนที่อยู่ฝ่ายนอก และตอนนี้ศิษย์ชายคนนั้นทำงานเป็นศิษย์แรงงานอยู่ในสาขาหลอมโอสถ เป็นไปได้ไหมว่าศิษย์น้องจงอู่จะมาหาเขา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า ช่วยอยู่ให้ห่างจากข้าด้วย เฉาปินคนนี้ตามตอแยข้าตั้งแต่อยู่ในสาขาหลอมอาวุธแล้ว ตอนนี้สาขาหลอมโอสถก็ยังไม่เลิก น่ารำคาญจริงๆ เฮ้ย เออเออ พวกเจ้าสองคนมาทำอะไรที่นี่ ข้าเป็นเพื่อนของตันหยุน ข้ามาที่นี่เพื่อพบเขา ปรากฏว่าเป็นเพื่อนของพี่ตันหยุน เสียใจด้วยนะ พี่ตันหยุนเขา เขาตายไปแล้ว อะไรนะ นั่นนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไง ตาตันหยุน ตันหยุนตายไปแล้วจริงๆหรอ <laughs> อย่าเศร้าไปเลยนะ ศิษย์น้องจงอู ข้า <laughs> เฮ้เจ้าศิษย์แรงงานตันหยุนนั่นตายไปแล้ว สวรรค์เข้าข้างข้าจริงๆ <laughs> ซื้อเยา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ว้า พี่ตันหยุนปะปะปะผีหลอก ตันหยุน เป็นเจ้าจริงๆใช่ไหม ข้าไม่ได้ฝันไปใช่หรือไม่ เจ้าไม่ได้ฝันไปหรอก เป็นข้าจริงๆ ข้ายังไม่ตาย เยี่ยมเลย ข้าคิดว่าเจ้าจะจากไปแล้วจริงๆ ซะอีก <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าไม่เป็นไรอยู่แล้ว เฮ้ย เจ้าศิษย์แรงงานต่ำต้อย เอามือสกปรกของเจ้าออกไปจากศิษย์น้องจงอู่เดี๋ยวนี้ คนคนนี้คือใคร เขาชื่อเฉาปิ่น เป็นลูกศิษย์ของผู้เฒ่าห้าของสาขาหลอมอาวุธ เขาชอบตามตอแยข้าตลอด น่ารำคาญสุดๆเลย เข้าใจแล้ว พวกคางคกอยากกินเนื้อหงส์งั้นสินะ <laughs> ไอเวรนี่ ศิษย์แรงงานต่ำต้อยอย่างแก กล้าดียังไง มาดูถูกข้า คุกเข่าขอโทษข้าเสีย มิเช่นนั้นข้าจะบดขยี้เจ้า ให้ข้าขอโทษ เจ้าไม่คู่ควร ไอ้สารเลวเอ้ย วันนี้ข้าจะหักแขนและขาของเจ้าซะ รูปแบบกระบี่ไร้ที่สิ้นสุดยา
ตะตะตันหยุน ระวัง เฉาปินอยู่ในร้อยอันดับแรกของรายชื่อหวูหลง
ไม่ต้องกังวล การจัดการผู้ชายคนนี้ ข้าไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำ เนตรศักดิ์สิทธิ์หงเหมิน ควบคุมจิตใจ
เกร็ง
เออเออเอออะไร นี่มัน นี่มัน นี่มันอะไร ไปให้พ้น เออเนื่องจากเจ้าชอบหักแขนและขาของผู้อื่นนัก วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้ลองสัมผัสความรู้สึกนั้นด้วยตัวเอง เออกรักอ่ากึกอ่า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 ข้าเจ็บเหลือเกิน แขนของข้า ขาของข้าอ่า
ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียว ตันหยุนแข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอ
ต้านิวโยนผู้ชายคนนี้ออกไปจากสวนสมุนไพรซะ ไม่มีปัญหา โอเค โอเค ลากแม่งเลย
ตันหยุน เจ้ายังคงเป็นศิษย์แรงงาน กระทำเช่นนั้นกับเฉาปิน เจ้าไม่กลัวมีปัญหาหรือ
ไม่เป็นไร มีคนบางคนภายในสาขาหลอมโอสถคอยสนับสนุนข้าอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม ซื่อเหยา ทำไมจู่ๆวันนี้เจ้าถึงมาหาข้าล่ะ
ตั้งแต่ที่ข้าเข้ามายังฝ่ายใน ข้าเอาแต่ฝึกฝนจนไม่มีโอกาสได้มาหาเจ้า และในอีกสองวันข้าจะต้องไปนิกายเซียนนิรันดร์ ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ข้าก็เลยมาหาเจ้า
โอ้ เจ้ากำลังจะไปทำอะไรที่นิกายเซียนนิรันดร์งั้นเหรอ นิกายเซียนนิรันดร์ไม่ใช่ว่านั่นเป็นนิกายที่ครอบครองแดนดินนิรันดร์หรอกหรือ
พวกเรานิกายศักดิ์สิทธิ์ฮวงฝูและนิกายเซียนนิรันดร์มีข้อตกลงกันว่าจะต้องคัดเลือกศิษย์เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันใหญ่สาขา ไม่ดิ แข่งขันใหญ่สามนิกายภายในดินแดนนิรันดร์ ซึ่งในการแข่งขันใหญ่สามนิกายเป็นการแข่งขันเรื่องยันต์อาวุธโอสถ และเรื่องรูปแบบ พวกเขาตกลงมายังที่นั่นในส่วนลึกของหุบเขาทัณฑ์สวรรค์ มนุษย์เรียกที่นั่นว่าสนามรบแห่งทวยเทพและดินแดนนิรันดร์
นี่มันพระเอกชาติก่อนนี่หว่า เข้าใจแล้ว ตามที่เสี่ยวโม่บอกดินแดนนิรันดร์คือสนามรบของลูกน้องของข้า จากอาณาจักรเบื้องบนไม่แน่ว่าอาจจะมีลูกน้องของข้าหลงเหลืออยู่ในนั้น ข้าต้องไปตรวจสอบ พักเรื่องนี้ไว้ก่อนเถิด ซื่อเหยา วันนี้ข้าจะพาเจ้าเดินชมรอบๆ
เออเออ อืม สวีท สวีท
ครึ่งวันต่อมา อ่า ในที่สุด ซื่อเหยาก็กลับ การเดินเล่นกับสตรีลำบากยิ่งกว่าการต่อสู้ซะอีก แม่พ่อหนุ่มรูปงาม ตานหยุน ในที่สุดข้าก็พบเจ้า เจ้าไปไหนมา มีสหายมาเยี่ยม ศิษย์จึงพานางไปเดินเล่น ไม่ทราบว่าผู้เฒ่าเฉินมองหาศิษย์มีเหตุผลใดหรือ เออเออเจ้าจงเตรียมตัวเสีย ในอีกสองวันเจอกันที่หุบเขาเซียนปิงชิง เราจะไปนิกายเซียนนิรันดร์กัน รับทราบ คาดไม่ถึงเลย ว่าข้าจะได้ไปนิกายเซียนนิรันดร์โดยตรงเช่นนี้ ช่วยประหยัดวาจาได้เยอะทีเดียว เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ ข้าจะไปแจ้งคนอื่นต่อ <laughs> ไปนิกายเซียนนิรันดร์ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ก่อนออกเดินทาง ข้าจะไปสะสางเจ้าลูอูก่อน <laughs> ถ้ำของลูอู ตั้งแต่ข้าไปมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในสาขาหรือเปล่า รายงานผู้เฒ่า มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นสองเหตุการณ์ อย่างแรกคือผู้เฒ่าสามปางซื่อหยวนเสียชีวิตแล้วอย่างอนาถในถ้ำของตัวเอง ปางซื่อหยวนตาย นี่เป็นไปได้ยังไง ใครเป็นคนทำ
รายงานผู้เฒ่าตอนนี้ยังไม่พบฆาตกรส่วนเรื่องที่สอง ตันหยุนที่ตายไปแล้วไม่รู้ว่าทำไม แต่เขายังมีชีวิตอยู่ครับ บัดซบว่าไงนะ ตันหยุนยังมีชีวิตอยู่ หรืออาจจะ แย่แล้ว คนที่ฆ่าปางซื่อหยวนอาจจะเป็นเฉินสู้ปิงและบางทีนางอาจจะรู้ว่าข้าร่วมมือกับปางซื่อหยวนจากปากตันหยุนก็ได้ เฉินซูปิงสามารถฆ่าปางซื่อหยวนแบบเงียบๆได้ก็สามารถทำกับข้าได้เช่นกันข้าต้องรีบไปหาพ่อ ผู้เฒ่าถ้าท่าน ท่านจะไปไหน ข้ามีธุระต้องทำ หากมีใครมาหาข้าบอกไปว่าข้ายังไม่กลับ อืม ดูจากความกระตือรือร้นหนีของลู่อู่แล้วมันต้องเดาอะไรบางอย่างจากการตายของปางซือหยวนอย่างแน่นอน แล้วอย่างไรล่ะ ข้าแค่ตามไปฆ่ามันก็พอ เฉินซูปิงอาจจะฆ่าข้าเมื่อไหร่ก็ได้ข้าต้องรีบไปยังฝ่ายเซียนให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปรับการปกป้องจากพ่อของข้าพ่อจ๋า หืม ใครใครกัน ไม่ได้เจอกันนานแป๊บเดียวก็จำเจ้านายตัวเองไม่ได้เลยงั้นหรือ เจ้าคือตันหยุน เจ้ามาที่นี่ทำไม ข้ามาที่นี่ ก็เพื่อ เออแน่นอนข้าเจ้ายังไงล่ะ พอเจ้า ต้องการฆ่าข้าให้คนที่ซ่อนอยู่ออกมาซะ ข้าอยากเห็นว่าเป็นเฉินชูปิงหรือเฉินชินเฟิง ตันหยุนกล้าโผล่ออกมาตรงหน้าข้าเพียงลำพังเช่นนี้ต้องมีบางคนคอยช่วยเหลือมันอยู่เป็นแน่ ไม่ดูเลยหรือไงไอหมาแก่ ที่นี่มีแค่เราสองคนไร้ซึ่งผู้คน เพราะการฆ่าเจ้าฆ่าคนเดียวก็พอแล้ว หัวหน้าหรือผู้ดูแลเฉินไม่จำเป็น คิดว่าข้าเชื่อคำพูดและสาระของเจ้างั้นหรือ ค้นหาจิตวิญญาณ อ่ะอ่ะ ในระยะสามร้อยหลีไม่มีผู้ใดจริงๆนี่มันเป็นไปได้ยังไง ค้นหาจิตวิญญาณแล้วเป็นไงล่ะเจ้าหมาแก่ ข้าบอกเจ้าแล้ว มีข้าแค่คนเดียว หากเจ้ายังไม่เชื่อก็เปลี่ยนชื่อเป็นลู่อู่โง่ไปซะนะ <laughs> ตานหยุนคิดไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจะกล้าปรากฏตัวต่อหน้าข้าผู้นี้เพียงลำพัง ด่าก็ด่ามาเถอะข้าไม่สนใจหรอกเพราะวันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้วไงล่ะ เฮ้อ จะฆ่าข้าคิดว่าตนมีคุณสมบัติงั้นเหรอ ตั้งแต่ข้าปรากฏตัวขึ้นที่นี่ คนที่ต้องตายก็ถูกกำหนดไว้แล้วนั่นคือเจ้า ข้าอยู่ในขอบเขตการวิญญาณ ขั้นที่หก การฆ่าขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นแปด อย่างแกมันก็เหมือนการบีบมดให้ตาย เฮ้อเฮ้อ โจมตีข้ามาเลยสิ ข้าจะให้โอกาสเจ้าโจมตีก่อนหนึ่งครั้ง ไอ้เจ้าเด็กยิงพยองนี่ งั้นข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนา มัดมังกรเพลิงแดง <laughs> ตานหยุนเจ้าคงมาที่นี่เพื่อเล่นตลกงั้นสินะ แถมยังไม่หลบโดนบัตรนี้ของข้าเข้าไปแกตายอย่างแน่นอน <laughs> ไอหมาแก่หลู่ หยุดฝันกลางวันได้แล้วนะ ล่างทองหงเหมิน เออ หลังจากที่ร่างทองหงเหมินของข้าบรรลุครั้งล่าสุด พลังป้องกันของข้าก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลตอนนี้ขอบเขตการวิญญาณขั้นที่หกไม่สามารถแม้แต่สร้างรอยขีดข่วนให้ข้าได้ นั่นนะนี่มันเป็นไปได้ยังไง แม้แต่ขอบเขตการวิญญาณขั้นที่แปดก็ต้องบาดเจ็บสาหัสเมื่อถูกหมัดนี้ของข้าแต่เจ้ากลับไม่เป็นไรเลยนี่นะ เรื่องง่ายๆเพราะเจ้ามันโคตรจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับข้า ไฟศักดิ์สิทธิ์หงเหมิน ไฟศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์มังกร เอื้อ นี่มันอะไรกัน ตาแก่ลู่อู เพลิงมังกรแดงของเจ้า เมื่อเทียบกับไฟศักดิ์สิทธิ์ฟีนิกซ์มังกรของข้า มันดูเหมือนกับขยะไม่ผิดเลย <laughs> ไอ้เด็กเวรข้ายอมรับว่าข้าประเมินเจ้าต่ำไป แต่ไม่ว่าอย่างไร วันนี้ก็เป็นวันตายของเจ้า รูปแบบ สังเวยโลหิต ผานโลหิตยา ฮ่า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 ตันหยุน ตอนนี้ข้าคือขอบเขตการวิญญาณขั้นปลายแล้ว เจ้าพร้อมจะตายหรือยังล่ะ ฮ่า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 